สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ In History และนี่คือ Religion ประวัติศาสตร์แห่งศรัทธาของมวลมนุษยชาติ เรื่องราวของศาสนากับประวัติศาสตร์ของมนุษย์ครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ In History ครับ และนี่คือประวัติศาสตร์ศาสนาว่าด้วยศรัทธาและความเชื่อของมนุษย์ครับ เรายังอยู่ในเรื่องของ ศาสนาคริสต์นะครับ หลังจากที่เมื่อตอนที่แล้วนะครับ เราทิ้งท้ายไปตอนที่เปาโลเข้าสู่กรุงโรม และมันกลายเป็นจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์ศาสนา โดยเฉพาะศาสนาคริสต์ซึ่งจะกลายเป็นศาสนาที่เป็นสถาบันศาสนาที่ทรงอำนาจที่สุดในโลก อันที่จริงแล้วนะครับก่อนที่เปาโลไปถึงเนี่ยน่าจะมีชาวคริสต์เนี่ยอาศัยอยู่ในกรุงโรมแล้วพอสมควรนะครับถนนและเส้นทางการเดินเรือของจักรวรรดิโรมเนี่ยนะครับหรือจักรวรรดิโรมันเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกสายหรือถนนทุกสายเส้นทางคมนาคมทุกเส้นมุ่งตรงเข้าสู่กรุงโรมกรุงโรมเป็นศูนย์กลางครับและถนนทุกสายจะกระจายออกจากกรุงโรมเพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดนี้นะครับในการที่เอาถนนทุกสายเข้าสู่กรุงโรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ เอื้อประโยชน์ในการเคลื่อนทัพเพราะว่าชาวโรมันเนี่ยนะครับมีความสามารถในการรบนะครับค่อนข้างสูงแล้วก็มีกองทัพขนาดใหญ่การเคลื่อนย้ายกองทัพนะครับแน่นอน ก็ต้องมีการเตรียมตัวเพื่อ ให้เกิดความสะดวกที่สุด การสร้างถนนที่ทุกสายมุ่งสู่กรุงโรมเนี่ยนะครับทำให้การเคลื่อนย้ายผู้คนก็เป็นไปโดยสะดวกโดยเช่นกันเพราะฉะนั้นนะครับแน่นอนว่าชาวคริสต์ก็จะน่าอาศัยอยู่ในกรุงโรมมาอยู่พอสมควรแล้ว แต่ว่าเขาไม่ใช่กลุ่มคนที่ได้รับความสนใจมากนักนะครับเปาโลเนี่ยบรรยายว่าชาวคริสต์กลุ่มแรกนะครับเป็นที่เกลียดชังแล้วก็ไร้ความสำคัญแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนตกยากเนี่ยนะครับเช่นเดียวกับผู้ติดตามพระเยซูในอิสราเอล โดยกลุ่มนี้นะครับก็เองก็น่าจะมีพวกบรรดาทาสในปะปนอยู่ด้วยนะครับเพราะว่า ในโรมันเนี่ยในโรมเนี่ยทาสมีเยอะมีจำนวนเยอะมากนะครับซึ่งทาสเนี่ยนะครับ คือทรัพย์สินที่เป็นมนุษย์ซึ่งเจ้าของซึ่งแล้วมีเจ้าของมีลักษณะคล้ายสิ่งของหรือคล้ายสัตว์เลี้ยงเช่นม้าอะไรอย่างนี้นะครับคือระบบทาสเนี่ยเป็นความจริงสากลของชีวิตนะครับซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยในยุคปัจจุบันระบบทาสเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้นะครับเพราะว่าการสามารถที่จะเอามนุษย์หนึ่งคนไปค้าขายหรือว่าใช้แรงงานโดยที่ ไม่คำนึงถึงความเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ไม่เป็นยอมรับแต่ปรากฏว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ยอมรับกันแล้วแต่ว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยนะครับระบบทาสเป็นเรื่องปกติทั่วทุกมุมโลกมีระบบทาสแม้แต่ในไบเบิลเองก็ยังมองเรื่องทาสเป็นเรื่องปกติเลยครับเรียกได้ว่าเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็ยังมองเรื่องว่าระบบทาสเป็นสากลของสรรพสิ่งชีวิตด้วย ชายคนหนึ่งนะครับที่ถูกเปาโลเนี่ยชักจูงให้มานับถือศาสนาคริสต์ระหว่างที่พวกเขากำลังถูกขังอยู่ในคุกเนี่ยนะครับนั่นก็คือทาสซึ่งหนีนายมาชื่อว่าโอเนซิมัสนะครับซึ่งว่าเขาปล้นนายแล้วก็หนีเข้าเมืองมาแล้วก็ถูกจับ ปรากฏว่าสิ่งที่เปาโลทำนะครับเปาโลไม่ได้ทำให้เขาพ้นจากความเป็นทาสแต่ว่าเปาโลเนี่ยยังส่งเขากลับไปหาฟิเลโมนซึ่งเป็นเจ้านายของทาสคนนี้นะครับเหมือนกับว่าเก็บกระเป๋าสตางค์ที่หล่นได้แล้วก็เอาไปคืนเจ้าของสิ่งที่เปาโลทำก็คือว่าขอให้นายทาสคนนี้เมตตาโอเนซิมัสซะหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเป็นชาวคริสต์แล้วแต่ว่าก็ยังกลับไปเป็นทาสเหมือนเดิม ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วนะครับเปาโลทำไมถึงไม่ได้คัดค้านระบบทาสเพราะว่าจริงๆแล้วระบบทาสเนี่ยขัดต่อสารหลักหรือหัวใจหลักของศาสนาคริสต์นั่นก็คือเรื่องความรักสากล การให้ความรักกับผู้อื่นเหมือนกับให้ความรักตัวเองพระเยซูเน้นเรื่องนี้มากแต่ปรากฏว่าระบบทาสเนี่ยมันขัดต่อแกนหลักหรือแก่นสารของศาสนาคริสต์มาก ทำไมเขาไม่เกลี้ยกล่อมให้ฟิโลเมนปลดปล่อยทาสแทนที่จะขอความเมตตาแล้วคืนตัวไปเป็นทาสเหมือนเดิม อาจเป็นเพราะว่าเปาโลก็เหมือนกับชาวคริสต์ยุคแรกครับพวกเขาไม่คิดว่าโลกใบนี้จะตั้งอยู่นานมากนักเพราะว่าพระเยซูกำลังจะเสด็จกลับมาในไม่ช้าและอาณาจักรของพระเจ้าก็จะถูกตั้งบนโลกนี้ในไม่ช้าเช่นเดียวกันเป็นอาณาจักรแห่งความรักและความยุติธรรม เมื่อถึงตอนนั้นนะครับระบบทั้งหมดบนโลกใบนี้ก็จะล่มสลายลงไปนะครับเท่ากับว่าหากคุณกำลังซื้อรื้อบ้านสักหลังหนึ่งคงไม่เสียเวลาที่จะมานั่งรื้อท่อน้ำหรือซ่อมท่อน้ำเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องถูกรื้อออกอยู่แล้วนั่นหมายความว่าชาวคริสต์กลุ่มแรกๆยุคแรกๆของโลกไม่ได้คิดว่าโลกใบนี้คือบ้านครับพวกเขาหวังว่าโลกกำลังจะอวสานให้เร็วที่สุดซึ่งทำให้ชาวโรมันค่อนข้างหวาดระแวงพวกเขาพอสมควรแล้วก็อดรู้สึกไม่ได้อดรู้สึกคิดไม่ได้ว่าชาวคริสต์เกลียดชังมนุษย์เพราะว่าชาวโรมันเนี่ยให้ความสำคัญกับความเชื่อด้านมนุษยนิยมค่อนข้างสูงมาก กระทั่งเมื่อการทางการโรมนะครับเริ่มสังเกตเห็นสิ่งอื่นที่เกี่ยวกับชาวคริสต์แล้วเขาก็ใช้ชาวคริสต์นี่แหละครับเป็นที่ระบายโทสะของพวกเขา กำยานนะครับเป็นก็คือยางไม้ผสมพืชหอมนะครับเมื่อจุดแล้วก็จะส่งควันจุดไฟก็จะเป็นควันนะครับส่งกลิ่นหอมในศาสนายิวนะครับเราจะใช้กำยานในการบูชาเทพเจ้าซึ่งก็รวมถึงศาสนาโบราณ ในหลายๆศาสนารวมถึงศาสนาฮินดูก็ใช้กำยานในบูชาเทพเจ้าและแม้กระทั่งศาสนาพุทธเองในพุทธของสายมหายานหรือพุทธในอินเดียพุทธในศรีลังกาเขาไม่จุดธูปนะครับเขาจุดกำยานมีพุทธบ้านเราเนี่ยจุดธูปและจริงๆแล้วธูปมันก็คือ ร่างแผลงร่างจำแลงของกำยานก็คือธูปเนี่ยมันจะสามารถมันก็คือกำยานชนิดหนึ่งเอาว่าไปแล้วจริงๆยอมรับนะครับเป็นร่างจำแลงที่มันอาจจะราคาถูกกว่ากำยานแล้วก็เผาไหม้เร็วกว่านะครับไม่ได้อยู่นานแล้วก็กลิ่นอาจจะไม่ได้ฉุนรุนแรงเท่ากับกำยานด้วยซ้ำ นะฮะเพราะฉะนั้นในอดีตกาลนะครับพวกเขาเชื่อว่ายามที่ควันโชยออกจากเตาไฟที่จุดกำยานกลิ่นหอมจะทำให้เทพเจ้าเบื้องบนพอใจแล้วก็เมตตาพวกเขา ชาวโรมันนะครับบังคับให้ประชาชนเนี่ยหย่อนกำยานในใต้รูปเคารพขององค์จักรพรรดิเพื่อให้ทุกคนเนี่ยบูชาจักรพรรดิในฐานะเทพเจ้า ซึ่งเอาเข้าจริงแล้ววิธีการนี้นะครับเราอาจจะมองว่าจักรพรรดิโรมันเนี่ยหลงตัวเองแต่จริงๆแล้วมันเป็นวิธีการทดสอบความจงรักภักดีครับเพราะว่าจักรพรรดิโรมันขึ้นดำรงตำแหน่งผ่านการเลือกตั้งไม่ได้สืบทอดสายเลือดและทุกคนก็เป็นขุนศึกแน่นอนว่าพวกเขาต้องมีศัตรูและเพื่อทดสอบความจงรักภักดีเขาใช้วิธีนี้ครับในการทดสอบว่าใครเป็นศัตรูของเขาเช่นเดียวกับการที่เพลงชาติขึ้นและใครไม่ยืนทำความเคารพเพลงชาตินั่นแหละครับก็จะบอกว่าไม่จงรักภักดีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งแน่ชัดจริงๆแล้วเนี่ยจักรพรรดิทั้งหลายไม่ได้เป็นเทพเจ้านะครับแต่พวกเขาต้องการวิธีปฏิบัติที่สื่อไปในทางแบบนั้น แต่ว่าการกระทำดังกล่าวนะครับถือว่าสำหรับชาวคริสต์แล้วเป็นเรื่องเกินกว่าเหตุมากๆเลยพวกเขาเรียกร้องแม้ว่าพวกเขาจริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยเป็นประชาชนที่จงรักภักดีกับจักรพรรดินะครับแต่พวกเขาไม่สามารถบูชาจักรพรรดิด้วยกำยานได้เพราะว่ากำยานเป็นสิ่งบูชาพระเจ้าบนสวรรค์เท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ทางการโรมันหมดความอดทนครับข่าวลือที่ว่าก็เกิดข่าวลือว่าชาวคริสต์วางแผนที่จะโค่นล้มโลกใบนี้ก็คือจักรวรรดิโรมันทั้งหมดเนี่ยนะฮะเพราะว่าโรมันเขาบอกเขาคือโลกทั้งใบ เพื่อรวมกับความหัวดื้อหัวรั้นที่ปฏิเสธที่จะจุดกำยานเพื่อแสดงความเคารพต่อองค์จักรพรรดิมันเป็นเหตุกระตุ้นครับให้เกิดเหตุการณ์การคุกคามชาวคริสต์ในช่วงแรกๆของ 2-3 ศตวรรษต่อมาหลังจากที่พระเยซูเสด็จกลับสวรรค์ไปแล้วเนี่ยนะครับการคุกคามครั้งแรกนะครับเกิดขึ้นในปีคศ64ในสมัยจักรพรรดิเนโรนะครับเกิดเพลิงไหม้รุนแรงขึ้นในกรุงโรมครับซึ่งเอาเข้าจริงแล้วนะครับเหตุการณ์นี้ก็มีข่าวลือว่าเนโรนั่นแหละเป็นคนจุดไฟเพื่อจะเผาเมืองเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะขยายเขตพระราชวังของตัวเองออกไปเล่ากันว่าเขายืนสีไวโอลินอยู่บนระเบียงพระราชวังขณะมองดูไฟที่กำลังเผาไหม้บ้านเรือนประชาชนในกรุงโรม เนโรหวาดกลัวอันตรายที่จะคุกคามเข้ามาครับแล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะโยนความผิดของเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้ให้กับชาวคริสต์ทั้งหมด ทุกคนรู้ว่าชาวคริสต์ไม่ชอบจักรพรรดิและก็ต้องการให้โลกถึงกาลอวสานเพราะฉะนั้นพวกเขาคือผู้กระทำผิดครับการกำราบมันโหดร้ายปะทุขึ้นนะครับมีรายงานว่าเนโรเนี่ยเอาน้ำมันอาบร่างชาวคริสต์แล้วก็จุดไฟเผาราวกับแท่งเทียนในอุทยาน เราไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าเปาโลเนี่ยถูกตัดหัวในระหว่างเหตุการณ์นี้หรือเปล่านะครับแต่ว่ากันว่าเพราะว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วเปาโลถูกทรมานนะครับแล้วก็ถูกตัดหัวในที่สุดแต่ที่แน่ๆชัดเลยก็คือว่าในการกำราบศาสนจักรยุคแรกครั้งแรกเมื่อปีคศ64บุคคลที่ตายในเหตุการณ์นั้นก็คือเปโตรครับเปโตรถูกอยู่ในกรุงโรมและถูกประหารโดยการจับตรึงกางเขนแต่เขาเอากางเขนกลับหัวลงครับและปักหัวลงดินซึ่งว่ากันว่าเปโตรเป็นคนร้องขอให้ทำนะครับเพราะว่าเป็นการแสดงถึงการที่ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยปฏิเสธพระคริสต์ในช่วงที่การถูกทรมานและถูกตรึงกางเขนนั่นเอง เอาเข้าจริงแล้วนะครับโคลอสเซียมเองก็ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการทรมานชาวคริสต์ครับซึ่งเอาเข้าจริงแล้วโคลอสเซียมเนี่ยเนโรสร้างขึ้นมาเพื่อจะเบนความสนใจชาวโรมจากการตั้งข้อสงสัยว่าเนโรเป็นคนเผาเมือง ก็สร้างความบันเทิงครับด้วยการทำการกีฬา gladiator ต่อสู้แต่ว่าหนึ่งในนั้นก็คือการที่จับชาวคริสต์ทั้งหมดไปมัดรวมไว้ไปรวมไว้ที่กลางโคลอสเซียมแล้วก็ปล่อยสิงโตออกมาใครสู้รอดได้ก็รอดใครตายใครเกินกัดตายก็ตายชาวโรมก็เฮ่ครับดีใจสะใจเพราะฉะนั้นโคลอสเซียมก็คือ ลานประหารชาวคริสต์ดีๆนี่เองนะครับ ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วนะครับแม้ว่าทางการโรมันจะพยายามที่จะกวาดล้างชาวคริสต์มากแค่ไหนแต่ดูเหมือนว่ามันไม่ประสบความสำเร็จ ศาสนาคริสต์แพร่กระจายเร็วมากครับโดยเฉพาะในกรุงโรมผลทางตรงกันข้ามก็คือว่าจำนวนชาวคริสต์เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวและมันซึ่งเอาเข้าจริงสิ่งเหล่านี้มันมักจะเป็นมันจะเกิดขึ้นอยู่เสมอไม่ว่าจะในยุคโบราณหรือในยุคปัจจุบันนะครับเมื่อทางการพยายามที่จะกวาดล้างบางสิ่งบางอย่างออกไป มันจะไม่สิ่งหรือกวาดล้างสิ่งที่ตัวเองไม่เห็นด้วยออกไป สิ่งเหล่านั้นมันจะไม่หายไปครับแต่มันจะเพิ่มจำนวนเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนหยุดยั้งไม่ได้เพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์ครับมนุษย์เป็นสัตว์ที่ใคร่รู้อยากรู้เมื่อมนุษย์อยากรู้นะครับเมื่ออยู่ๆทางการบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งผิดฉันจะกวาดล้างมนุษย์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องตอนแรกก็จะลุกขึ้นมาว่าเอ้ยผิดจริงเป้าใช่จริงหรือเปล่านะเอ๊ะมันคืออะไรและสุดท้ายก็ไปศึกษาไปรู้แล้วก็เกิดภาวะรับรู้ขึ้นมาครับเป็นเหตุให้ทุกครั้งที่มีการปราบปรามในประวัติศาสตร์โลกจนถึงปัจจุบันนะครับทุกที่ทุกมุมโลกไม่ว่ารัฐจะพยายามกวาดล้างสิ่งไหนสิ่งนั้นมันจะไม่หายไปแต่มันจะเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวเหมือนกับปฏิกิริยาตอบโต้ครับซึ่งชาวคริสต์ที่ถูกคุกคามนะครับเขาก็จะเรียกตัวเองว่าเขาเป็นผู้พลีชีพเพื่อศาสนาและเลือดของเขาก็หลั่งโลมเข้าสู่เมล็ดพันธุ์ซึ่งจะทำให้ศาสนาจักรเติบโตขึ้นในอีก250ปีต่อมา ในยามที่ชาวคริสต์ไม่ได้ง่วนอยู่กับการหลบหนีผู้ไล่ล่านะครับเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการถกเถียงกับความเชื่อของตัวเอง เราได้เห็นแล้วว่าข้อถกเถียงข้อแรกของศาสนาจักรก็คือว่าคนนอกที่หันมานับถือศาสนาคริสต์ต้องปฏิบัติตามกฎเก่าแก่ของชาวยิวหรือไม่ ข้อนี้นะครับในตอนที่แล้วเปาโลชนะการถกเถียงข้อนี้แล้วก็เปิดทางให้ศาสนาจักรนอกชาวยิวขยายตัวมากขึ้นนี่คือการชิมลางสำหรับข้อพิพาทที่จะตามมาครับข้อโต้แย้งสำคัญต่อมานั่นก็คือประเด็นคำถามว่าพระเยซูคือใคร โอเคเรารู้ว่าพระองค์เป็นมนุษย์คนหนึ่งครับเรารู้ว่าพระองค์มาจากนาซาเรตเรารู้ว่าพระองค์เสียชีวิตจากการตรึงกางเขนในเยรูซาเล็มและเรารู้ว่าพระเจ้าเรียกพระองค์ว่าบุตรอันเป็นที่รัก แต่พระองค์เป็นมนุษย์หรือเป็นบุตรของพระเจ้า ในคราวเดียวกันหรือเป็นพระเจ้าในร่างมนุษย์หรือเป็นมนุษย์ที่เป็นพระเจ้าหรือเป็นทั้งมนุษย์และพระเจ้าในคราวเดียวกัน เปาโลยุติปัญหานี้ครับด้วยการกล่าวว่าพระเจ้าอุปถัมภ์พระองค์เป็นบุตรนั่นหมายความว่าก็มีช่วงเวลาที่พระองค์ไม่ได้เป็นบุตรของพระเจ้า หรือ อย่างนั้นหรือซึ่งแน่นอนครับชาวคริสต์ส่วนใหญ่ไม่ชอบคำอธิบายนี้ครับแล้วก็อยากจะทำให้เป็นตรงกันข้ามก็คือว่าพระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้าอยู่เสมอมาไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย แต่ว่าในปีที่ 4 ก่อนคริสตกาลนะครับพระองค์เสด็จลงมาจากสวรรค์เพื่อปฏิบัติงานบนโลกในฐานะผู้ปฏิบัติงานนอกเครื่องแบบเหมือนมาทำหน้าที่นอกเครื่องแบบครับผู้ช่วยเหลือบรรดาบุตรของพระเจ้าให้รอดพ้นจากความบาปพระองค์ก็เลยใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์ถึง33 ปีก่อนจะเสด็จกลับคืนในฐานะพระเจ้าอีกหนึ่งครั้งดังนั้นพระเยซูเป็นทั้งพระเจ้าและมนุษย์ในคราวเดียวกันและเป็นทั้งพระเจ้าเต็มตัวและมนุษย์เต็มตัวด้วย แต่ทั้งหมดนี้จะเป็นไปได้อย่างไรแน่นอนครับการถกเถียงเรื่องนี้ไม่เคยสิ้นสุดในหมู่ชาวคริสต์ยุคแรกและแม้กระทั่งในปัจจุบันนะครับก็ยังเถียงกันไม่จบไม่สิ้นแล้วก็แตกเป็นกลุ่มต่างๆที่ไม่ลงรอยกัน แน่นอนว่าพวกเขายังทำอย่างอื่นนอกจากถกเถียงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูด้วยนะครับพวกเขาดูแลคนยากจนแล้วก็จัดองค์กรตัวเองอย่างมีระบบมีประสิทธิภาพโดยการเลียนแบบวิธีการบริหารของจักรวรรดิโรมันพวกเขาแบ่งตัวเองออกเป็นกลุ่มต่างๆตามภูมิภาคประเทศครับเรียกว่าสังฆมณฑลแล้วก็แต่งตั้งผู้ดูแลที่เรียกว่าบิชอปและภายใต้บิชอปนั้นก็คือบรรดาบาทหลวงซึ่งดูแลชุมชนชาวคริสต์ในท้องถิ่นและพวกเขาก็ยังมีพวกนักสังคมสงเคราะห์เรียกว่าผู้ช่วยบาทหลวงหรือ deacon เนี่ยนะครับเพื่อช่วยดูแลผู้ยากจนหรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือระบบดังกล่าวมีประสิทธิภาพและราบรื่นครับแม้ว่าในสายตาหน้าเจ้าหน้าที่ของจักรวรรดิก็ตามการคุกคามก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆ แต่นั่นก็ทำให้ศาสนจักรนั้นเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆครับและการสุดคุกคามครั้งสุดท้ายก็กลายเป็นความมืดนะครับปิดฉากก่อนฟ้าสางที่จะนำสิ่งใหม่เข้ามาอย่างน่าประหลาดใจ ขณะที่คริสตจักรสร้างตนเองให้เป็นองค์กรรวมกันเป็นแข็งแกร่งเป็นหนึ่งเดียวนะครับจักรวรรดิโรมันกลับดำเนินไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามเลยครับมันกำลังฉีกตัวเองออกเป็นชิ้นๆด้วยขนาดที่มันใหญ่โตมโหฬารและเมื่อจักรวรรดิโรมันขยายตัวใหญ่โตเต็มที่แน่นอนครับผู้นำที่มีอำนาจทั้งหลายก็เริ่มต่อสู้ชิงอำนาจกันครับจากเดิมการต่อสู้เพื่อป้องกันผู้รุกรานภายนอกที่มาประชิดชายแดนคราวนี้กลายเป็นผู้นำที่เข้มแข็งกลับกลายเป็นผู้ที่ต่อสู้กันเอง ผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุดคนหนึ่งนะครับชื่อไดโอคลีเชียสนะครับเขาขึ้นเป็นจักรพรรดิในปี 2084 แล้วก็พยายามที่จะรวมจักรวรรดิที่กำลังแตกออกเป็นเสี่ยงๆนี้เข้าเป็นปึกแผ่นนะครับ และนโยบายที่ไดโอคลีเชียสทำโดยกล่าวอ้างว่านี่คือกลุ่มคนที่ทำให้จักรวรรดิโรมันแตกสลายนั่นก็คือศาสนาจักรครับการกำราบศาสนาจักรในสมัยไดโอคลีเชียสเป็นการกำราบครั้งสุดท้ายครับเพราะเขามองว่าศาสนาจักรนั่นแหละคือต้นเหตุทั้งหมดที่ทำให้จักรวรรดิโรมันเสื่อมสลายและแตกออกเป็นเสี่ยงๆเพราะทุกคนหันไปเชื่อพระคริสต์ไม่เชื่อองค์จักรพรรดิความโหดเหี้ยมเกิดขึ้นในปีคศ303ครับแล้วก็ดำเนินไปอย่างน่าสยดสยองแต่ว่ามันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จมากกว่าครั้งก่อนๆหรอกครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ชาวคริสต์ สูญสลายหายตัวไปและภายในระยะเวลา10ปีถัดมาศาสนจักรกับจักรวรรดิกลับสามารถรวมตัวเข้าเป็นหนึ่งเดียวได้เรียกได้ว่ากลับตาลปัตรกันไปเลยครับไดโอคลีเชียสดำรงตำแหน่งจนถึงปี 2000จนถึงปีคศ305เขาล้มป่วยลงแล้วเขาก็สละตำแหน่งจักรพรรดิซึ่งไม่นานนักครับหลังจากที่ไดโอคลีเชียสสละตำแหน่งจักรพรรดิบรรดานายพลทั้งหลายก็เริ่มแย่งชิงตำแหน่งนี้ครับเพื่อจะขึ้นครองจักรวรรดิการต่อสู้ดำเนินไปเรื่อยๆครับและหนึ่งในผู้ที่ลุกขึ้นมาแย่งชิงตำแหน่งนี้เป็นผู้นำที่มีความสามารถและก็หลักแหลมที่สุดในประวัติศาสตร์โรมันนั่นก็คือคอนสแตนตินครับ ในปีคศ312นะครับในกลางค่ำกลางคืนก่อนที่การสู้รบครั้งสุดท้ายที่จะตัดสิน ว่าใครจะได้เป็นจักรพรรดิที่จะเกิดขึ้นนอกกรุงโรมนะครับและจะตัดสินแล้วว่าใครจะได้เป็นจักรพรรดินะครับคอนสแตนตินหลับอยู่ในเต็นท์ครับแล้วเขาก็เกิดนิมิตขึ้นมาครับเขาฝันเห็นไม้กางเขนครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชาวคริสต์เรืองแสงอยู่เบื้องหน้าแล้วก็ได้ยินเสียงประกาศสิทธิ์ว่าด้วยเครื่องหมายนี้เจ้าจะมีชัยชนะ เช้าวันรุ่งขึ้นครับเขาสั่งคนให้ทำธงตามสัญลักษณ์ที่เขาเห็นนั่นแหละนะครับเป็นไม้กางเขนแล้วก็กรีธาทัพเข้าสู่สนามรบแล้วเขาก็มีชัยชนะเหนือศัตรูครับปีต่อมาเขายกเลิกคำสั่งการไล่ล่าชาวคริสต์และก็อนุญาตให้มีเสรีภาพทางศาสนาอย่างไร้ขีดจำกัดในจักรวรรดิ ในปีคศ315นะครับเขาล้มเลิกการตรึงกางเขนในฐานะการลงทัณฑ์หรือการลงโทษเพราะว่าชาวคริสต์ค่อนข้างชิงชังการลงโทษนี้และมองว่าไม้กางเขนเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูไปซะแล้วเมื่อถึงปีคศ324ครับเขาแต่งตั้งให้ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำจักรวรรดิอย่างเป็นทางการแล้วก็แต่ก็อนุญาตให้ผู้คนยังคงนับถือศาสนาอื่นๆได้นะครับศาสนาจากศาสนานอกลู่นอกทางที่ถูกไล่ล่าเอาเป็นเอาตายตอนนี้กลายเป็นศาสนาโปรดของจักรพรรดิภายในเวลาเพียงแค่20ปีนี่คือการพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเลยครับ แต่คงฟังดูไร้เดียงสานะครับหากมองว่าการกระทำของคอนสแตนตินเป็นการกลับใจทางจิตวิญญาณเพื่อหันมาศรัทธาในพระเยซู จริงๆแล้วคอนสแตนตินไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ครับเขายังนับถือศาสนาเพเกนหรือศาสนาดั้งเดิมของจักรวรรดิโรมันเหมือนเดิมแต่เขาเป็นนักการเมืองครับซึ่งเขาฉลาดพอที่จะรู้ว่าการเอาศาสนาคริสต์มาเชื่อมกับจักรวรรดินั้นเป็นประโยชน์ต่อเขามากกว่า เนื่องด้วยเวลานี้ประชากรในโรมันแล้วก็จักรวรรดิโรมันรวมถึงในกรุงโรมเนี่ยเปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์เยอะมากเขาในฐานะผู้นำถ้าเขาขึ้นจะมาเป็นผู้นำเขาต้องทำในสิ่งที่สามารถรวมหมู่คนจำนวนมากไว้ได้นั่นก็คือศาสนาคริสต์ ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วศาสนาคริสต์นะครับเป็นศาสนาเมื่อถูกรวมเข้ากับจักรวรรดิโรมันทำให้ศาสนาคริสต์กลายสถานภาพเป็นศาสนจักรสากลที่ประทับตราตรึงอยู่บนจักรวรรดิสากลอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วนะครับในเหตุการณ์นี้เขาค่อนข้างที่จะใช้ศาสนาคริสต์คอนสแตนตินใช้ศาสนาคริสต์เพื่อเครื่องมือทางการเมืองซะเป็นส่วนมากและสิ่งหนึ่งที่ทำให้คอนสแตนตินขัดเคืองที่สุดในชีวิต ในเกี่ยวกับศาสนาจักรนะครับก็คือ การที่กลุ่มชาวคริสต์แบ่งกลุ่มกันและก็ถกเถียงเรื่องฐานะของพระเยซูครับ การไขข้อพิพาทนี้นะครับมันเกี่ยวข้องกับตัวอักษรเพียงแค่1ตัวครับเรียกว่าตัวไอโอตาซึ่งเป็นภาษา ละตินนะครับซึ่งภาษาอังกฤษก็คือตัว I นั่นแหละครับ I ในภาษาอังกฤษภาษาละตินอ่านว่าไอโอตานะครับซึ่งเอาเข้าจริงแล้วมันมีจากคำสองคำครับคำแรกก็เป็นคำภาษาโรมันเป็นภาษาละตินนะครับชื่อว่า Homoousian ซึ่งมีตัวซึ่งมันไม่มีตัว I ตรงกลางนะครับแปลว่าผู้สนับซึ่งกลุ่มนี้มองว่าพระเยซูเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้ากับกลุ่มที่2คือ โฮโมอาเซียนโฮโมไอโอเซียนมีตัว I อยู่ตรงกลางนะครับผู้สนับสนุนซึ่งเอาเข้าจริงแล้วผู้ที่สนับสนุนกลุ่มนี้บอกว่าพระเยซูศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าแต่ไม่ใช่เป็นสิ่งเดียวกันก็คือไม่ใช่พระเจ้าแต่แยกออกจากพระเจ้าแต่มีความศักดิ์สิทธิ์เท่ากันคอนสแตนตินตัดสินใจที่จะแก้ข้อพิพาทนี้ครับในปีคศ323ครับเขาเรียกบิชอปแล้วก็บรรดานักเทววิทยาชาวคริสต์ทั้งหมดมาประชุมที่เมืองไนเซียซึ่งปัจจุบันอยู่ในตุรกีเสร็จแล้วเขาก็จับบรรดาบิชอปและกับนักเทววิทยาทั้งหมดครับจับขังไว้ในห้องเลยแล้วก็ไม่ยอมปล่อยตัวออกมาครับจนกว่าจะตกลงกันได้ว่าจะใส่ไอโอตาอยู่ตรงกลางคำหรือไม่ใส่ เรียกได้ว่าถ้ามึงออกมา กูฆ่ามึงตายมึงต้องจัดการให้เรียบร้อยการจับขังแล้วก็เพื่อตัดสินในนี้นะครับกลายเป็นต้นแบบของวิธีการเลือกตั้งพระสันตะปาปาหรือวิธีคองเคลฟในเวลาถัดมานั่นเองซึ่งในที่สุดครับเขาตัดสินใจที่จะเลือกคำคำแรกครับคือตัดไอโอตากลางคำออกซึ่งประเด็นพิพาทก็จบลงครับด้วยการที่ว่าพระเยซูเป็นทั้งพระเจ้าและมนุษย์เต็มตัวคือเป็นพระเจ้าที่ลงมาปฏิบัติหน้าที่นอกเครื่องแบบในฐานะมนุษย์แต่ก็ยังคงมีความเป็นพระเจ้าอยู่ คอนสแตนตินพอใจกับผลลัพธ์นี้มากครับแล้วก็เชิญบรรดาบิชอปทั้งหลายให้มาร่วมงานเลี้ยงหรูหราหลังจากที่จับเขาขังซะขู่เข็นซะขนาดนั้นนะฮะเขาสั่งให้องครักษ์ครับตั้งแถวชักดาบตรงด้านหน้าทางนอกเข้าวังให้เหล่าบิชอปเดินเข้าสู่ที่พำนักส่วนตัวของจักรพรรดิเขาดื่มกินอย่างหรูหราครับกับของที่ตั้งจัดวางไว้อย่างเหมาะสมรอบงานจัดเลี้ยงบิชอปคนหนึ่งนะครับตื่นตาตื่นใจกับงานจัดเลี้ยงหน้ามากนะฮะถึงกับขั้นบอกว่านี่คือภาพของอาณาจักรของพระคริสต์ที่ได้บังเกิดขึ้นแล้วแต่แน่นอนครับพระเยซูคงจะไม่คุ้นเคยกับภาพนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็บัดนี้นะคะอำนาจที่เคยครั้งหนึ่งจับพระเยซูขึ้นตรึงกางเขนบัดนี้ได้เกณฑ์พระองค์เข้าร่วมในอุดมการณ์ของพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นักประวัติศาสตร์มองว่านี่คือชัยชนะครั้งสุดท้ายของศาสนาจักรที่มีต่อชาวโรมซึ่งเป็นผู้ทารุณเข็นฆ่าพวกเขาและก็เป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์อันยาวนานครับที่ศาสนาจักรเข้าครอบงำประวัติศาสตร์ยุโรปตอนนี้ครับได้มันศาสนาจักรกลุ่มศาสนาคริสต์หรือกลุ่มชาวคริสต์นี้ได้เรียกตัวเองใหม่ครับว่าศาสนาจักรคาทอลิกหรือศาสนาจักรสากลคำว่าคาทอลิกแปลว่าความเป็นสากลครับเพราะมันหมายความว่ามันแพร่กระจายไปทั่วจักรวรรดิโรมันซึ่งกำลังเสื่อมอำนาจลงในขณะที่อำนาจของพระศาสนาจักรกลับเพิ่มพูนอำนาจมากขึ้นจนกระทั่งกลายเป็นสถาบันที่ทรงอำนาจที่สุดในโลกแม้แต่เหล่ากษัตริย์นะครับก็ยังต้องฟังคำบัญชาของพระศาสนาจักรในเวลาต่อมานะครับพระศาสนาจักรได้ร่วมเข้ากับโลกแห่งอำนาจทางการเมืองจนเป็นที่รู้จักในชื่อของคริสตจักร คริสเตียนดอมหรือว่าอาณาจักรของพระคริสต์ซึ่งทรงพลานุภาพและณจุดสูงสุดของคริสตจักรคาทอลิก กระทั่งเมฆหมอกแห่งความรุ่งเรืองปกคลุมแบกบันจนแทบไม่เห็นร่างของชายบ้านนอกที่ร่างอาบเลือดจากกาลิลีผู้เป็นต้นเรื่อง พระเยซูถูกบดบังจากเมฆหมอกแห่งอำนาจทางการเมืองและการที่ได้อำนาจเพิ่มพูนของพระศาสนจักรจนแทบจะมองไม่เห็นเพราะหมายว่าเวลานี้พระองค์จะสวมมงกุฎและคลุมผ้าสีม่วงอย่างกษัตริย์แท้จริงนะครับแต่ว่าชาวคริสต์ไปโบสถ์เพื่อเคารพบูชาเขาฟังเรื่องราวพระคริสต์อีกองค์หนึ่งจากพันธสัญญาใหม่พระองค์ไม่เคยเสด็จกลับมาตามคำสัญญาที่เขียนไว้แต่ผู้คนในศาสนาจักรก็ยังคิดว่าพระองค์ไม่ได้จากไปไหนจริงและศาสนาจักรก็ขึ้นมาทวีราศีบดบังความเป็นพระคริสต์และหลายครั้งก็ทำตัวนอกเหนือพระคริสต์ในที่สุด เรื่องราวของศาสนาคริสต์ยังไม่จบนะครับช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์ยังมีอยู่ในเบื้องหน้านี้แต่เราจะพักเรื่องของศาสนาคริสต์ไว้ก่อนปล่อยให้เขาได้ก่อร่างสร้างตัวในกรุงโรมไว้ครับตอนนี้เราจะตีตั๋วออกจากกรุงโรมมุ่งสู่ ซาอุดิอาระเบียครับเพื่อเรียนรู้กับศาสนาที่ทรงอิทธิพลและก็มีความสัมพันธ์ระดับโลกอีกศาสนาหนึ่งซึ่งเรื่องราวนี้ย้อนกลับไปถึงอับราฮัมในฐานะอัครบิดรผู้ให้กำเนิดศาสนาแน่นอนครับเราจะมุ่งตรงสู่นครมักกะเพื่อรู้จักศาสนาอิสลามนั่นเองครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของพระศาสนจักรในยุคเริ่มแรกตอนนี้เป็นการเริ่มต้นประวัติศาสตร์ศาสนาคริสต์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับเรียกได้ว่าได้ทวีอำนาจขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงจากศาสนาที่เคยถูกไล่ล่าครั้งหนึ่งพระเยซูถูกจับตรึงกางเขนด้วยอำนาจอันอำมหิตนี้นะฮะและในที่สุดตอนนี้พระองค์เปลี่ยนสถานภาพแล้วครับกลายเป็นผู้นำสูงสุดทางจิตวิญญาณ และก็มีผลต่ออำนาจหล่อความเป็นอยู่ของผู้คนในอีกหลายพันปีต่อมา เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นและยิ่งกว่านั้นก็คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมตัวรับมือก็คือการแตกแยกนิกายครั้งใหญ่ซึ่งมีผลต่อโลกทั้งใบด้วยเช่นกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราจะหยุดเรื่องของพระศาสนาจักรไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะกลับมากรุงโรมในอีก 3-4 ตอนข้างหน้านะครับตอนนี้เราจะไปสู่ตะวันออกกลางครับมุ่งสู่คาบสมุทรอาระเบียในประเทศซาอุดิอาระเบียปัจจุบันเพื่อรู้จักกับอีกหนึ่งศาสนาที่ทรงอิทธิพลไม่แพ้กับศาสนาคริสต์แม้ว่าศาสนานี้นะครับจะไม่ได้พัฒนาตัวเองสู่การเป็นสถาบันหนึ่งเดียวสู่ความเป็นสากลเหมือนพระศาสนาจักรคาทอลิกแต่มันก็ทรงอิทธิพลอำนาจและหลายคนก็ยังมีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับศาสนานี้ค่อนข้างเยอะทีเดียว เราจะมารู้ต้นสายปลายเหตุและเรียนรู้เรื่องราวของเขาไปด้วยกันครับนั่นก็คือเรื่องราวของศาสนาอิสลามตอนต่อไปเราจะทำความรู้จักกับศาสดามูฮัมหมัดครับผู้เป็นศาสนทูตคนสุดท้ายของพระเจ้าตามคำกล่าวอ้างของศาสนาอิสลามนั่นเองครับก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามชมตอนอื่นๆของเราด้วยขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ